นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิปพรบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลมือนี้แม่นเมื่อสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดีอาทิตย์เตือกใจสีจันทร์กำจัดภัยลีสตุปินาศอังคารอาจมงคล พุทธเป็นบุญกุศลแจ้วเกิดปฤหัสลำเลิศมหาพลาสุขติญาแวนวิเศษเศร้าเป็นเจตเจ้าจริง อุตตมังคลาสุนัขตาสุมังคลาอุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมะ ดีทีอุตตมะมหานิธิมหาสักขีปิลาดด้วยอำนาจอัน ลือสาพุงขาทั้งหลาย ไม่มีทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตมีทั้งบัณฑิตและสาวเมืองพังพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อม สาธุการบริวารลายเลือดลังมาห่มนั่งโยสนล้นตาสะอ่อนบุญหลายหลาก บ่ผัดผากไปไกลมาโหมใจสมเสนย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สร้าง ตุละอ้างความดีรวมกันมากะทำลาบายสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษ ปาลบเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาโตอายุบุษาสุข หมดทุกโศกเว้นภัยสิ่งจันไลให้ไก่ห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหายสุขสบายแสบซอย บุญแลนหอยโย สุขีบุญนิมิตตาโลกีนีหายเสียงก็เก้นเจียงห่าง นี้กายมีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ่วเสริมชะตาลาสีแล้วอยู่สวัสดีสีสี มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุตตะโศกตกใบนี้ แม่นตกไม้จันทร์ขันใบนี้แม่นขันวิเศษผู้เนื้อเกตปอน ลงมาเทวดาเอามาสู่เอามาอยู่ในเคหาสองสามีปัญญาจึงได้เกิด พระอินทร์เปิดซองพระแจพระพรหมและเผยพระโอษฐ์ว่ามือนี้หายโทษทั้งมวลปรบวนทุกอย่าง ผู้เป็นสร้างแต่งพระควรมีทั้งมวลมากเมียงพระควรเทียงใบสีงามแสนดีเจ็ดสัน แทนปอปันแต่งมานามมีเงินคำพันไทยเอามาใส่พระควร บรบวนทวนทีงามเอานี่จังเมืองแมนฝ่ายพวกแขนห้อยละยา มาจากฟ้า เมืองผมมาเจยสมสององค์อ่อนเข่าบอนนอน มูลหมอนสองเนานอนแขนกายทั้งสองฝ่ายตกลงสองอนงลูกของแม่ มา แห่นแห่เฮือนหอกดวงยอกันตกถึกสโลกเลือตายกลงมาตั้งใจกันตกใหญ่ ต้องขามเพชรมานำพลอยต่อนินมากอบประดับนำเงินและคำเต็มถาด หลายแสนบาทสิ้นดองเอามาห้องตกแต่งบ่ได้แบ่งปันไปสองหัวใจมาอยู่ร่วม มาอยู่รวมเป็นหนึ่งเป็นทองคนทั้งสองสมเผ่าเป็นคู่เก่า นำมาสองควนตา มาพบพ่อจังให้พ่อมาขอ จังได้ย่อกันมาไกลคำปากวาดตกลงสมประสงค์ ทั้งสองฝ่ายเอาแขนกายเมียแพงจึงได้แสดงในมือนี้ บายสีเจ้าให้หินตองตามคันลองของผู้เฒ่า ว่าว่าวันวิวาเป็นมหามงคลคู่เคียงสองเจ้า ก่อนสิเอาสมสอนนอนเคียงเฮียงกูสิได้อยู่สืบสร้าง วิมานกวงควงนครแสนอ่อนสอนซาแล้ว แนวเจ้าสาวงามของต้องใส่คอแหวนใส่กอย งามละหอยต่างหูงามประตูซาแล้ว แววตาคมเขียมดูสงเงียมเรียบร้อยคนปล่อยซึน ซื่นสมดูเหมาะสมซาแล้ว แนวเจ้าสาวคนดีงามโสภีลำคาจนฝ่ายซ้ายเสือมัน วันนี้ได้รับรองได้จับจองหัวใจเจ้า เนา นอนในบ่อนส่วนเจ้าบ่าวแสนอ่อนซ้อนผู้เป็นสร้างเท่านา สีปากล่าวแม่นบ่ถอยคอยมาถึงมือนี้มีพิธี งานแต่ง ได้จัดแจงทุกด้านประสานให้แม่นซอยกัน จนมาถึงมือนี้เป็นมหามงคลแม่นดีเหลือล้นญาติทุกคนก็มาแล้ว เสียงแซวแซวเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเข้าแม่นสู่คิง เจ้าอย่ามิดอิงติ่งยามควรมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอวอ อย่ารอสาอยู่นาน ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ควรจะไปทางกรรมหนแห่งทางใดควรจะไปศึกษา เราเรียนอยู่ไสหนอได้ไปเรียนมอต้น มอปลายอยู่ใส่แน่เจ้าอย่ายืนแท่แล ให้มาแม่อย่าอยู่นานอย่าสำลานมัวเล่นกลางไป ในป่าขึ้นมาหาสู่เหยา มากินข้าวอยู่เฮือนควรจะไปอยู่ห้อง หอพักทางใดหรือจะไปมหาวิทยาลัยบ่มาทางผี หรือจะไปอยู่หลีในที่ทำงานหรือจะไปโรงพยาบาลแต่ข่าวปีนั้นหายพาลันมาแม่ถึง เวลาให้เจ้าตาวอย่าไปยาวมือนี้ ให้มาพี่อย่าอยู่นาน ว่ามาเยอะ ควันเอ่ย ควรจะไปอยู่มองแหลกพบทั้งสองให้พากันประคองลงมาทางนี้ ควรไปกินสุกี้ เค เอฟ ซี ในห้างใหญ่ อเมซอนอยู่ไกลๆให้มาแม่ยาสุไปควรจะไปพักผ่อน พักผ่อนทางกายควรจะลงไปไทยเที่ยวคืนทางคุณ ควรจะไปฝ่ายคำทางลาวหรือพม่ามาเลเซียฝ่ายใต้ กาเมนนั้นให้ดันมาควรจะไปทางคุณ ทำบุญบ้านต่างสารวันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มาขี่เหือบินเหินฟ้า ให้กลับมาดีบด่วนเสินเอาควรอ่อนลา สองเจ้าให้ด่วนมาควรจะไปเวทดิ่ง โอทาทางใดกูยังบ่ทันนำใจ บ่นอนอเจ้าพระเจ้าสาวมาเด้อ มาเด้อรีบด่วนอย่าสิปวนอยู่หัน วันนี้ให้ด่วนมา ว่ามาเยี่ยม ควรเอ่ย ควรจะไปหมดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย ยามเมื่อตาเว้นคำลงหลับป่าแสงยามเมื่อตาเว้นแดงลงหลับป่าไม้ ควรจะไปอยู่หนเหนือหรือใต้ก็ให้หีบมาเทียมเคียงยาซา ควรจะไปอยู่ปากป่าแดนไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเดิม ควรเอ่ย ควรจะไปเที่ยวขาบแพ้ว่าทางสินมีสาผู้ดีฝ่ายไต ไตหรือให้แล่นมาควรจะไปสมสู่ทางผู้เวียงฝ่ายย่อนย้อน อย่าไปนอนอยู่ข้างทางปุ่นให้ด่วนมาควรจะไปสมสอน นอนภายป่าไม่ใหญ่ควรจะไปเที่ยวเล่น หน้าที่น้ำอ่าวกระแสควรจะไปทางกำ ปานมเป็นขมิ้นตำอย่าไปนำหมูแมวแถวคุณให้เต้ามา ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย ควรจะไปเที่ยวเล่นไปนาพานามาเทียนปราสาทหมื่นห้อง ต้องเหลื่อมสง่าสีไปเห็นนาดีแยม แนมนำเขากะให้เต้าควรจะไปเห็นสาวบ่าวน้อย เสริมสู่ให้เต้ามาควรจะไปเที่ยวขา ทางไกลประเทศต่างควรเจ้ายังคำนำ ทะเลกวงยันไกล ว่ามาเด้อ ควรเอ่ย ควรเจ้ามาหอดหายอย่าไปสนป่านาควรเจ้ามาหอดนา อย่าไปสนป่าเขา ควรเจ้ามาหอดเหยาให้อยู่สมจินเย็นขอให้ลูกหลานลาย แห่แหนมาล้อมอยู่พร้อมนาญาติหมู่ วงศาคันฝนตกอย่าได้ไปทั้งหลังคันฟ้าห้องเสียงดัง อย่าได้ไปทั้งหน้าให้โลกภัยพ่ายแพ้ ให้ขาดจากกายสัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญให้เจ้าสุข สมบูรณ์เป็นหอมโพแก้วควรเจ้ามาฮอดแล้วให้มาเข้าแม่นสู่คิง ให้มันมิดอิงติงตั้งแต่มือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ความไข้เจ้าอย่ามีให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีมีอายุยืนยาวยิ่งได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนามีพลานามัยแข็งแรงบ่แก่บ่เฒ่า ให้เจ้าได้เป็นเจ้าโคตรตุ่มหมู่วงศา ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย ควรผัวให้เจ้ามาสมเมียนี่นำนี้นำถึงยามค่ำให้เจ้าเข้าบ่อนนอน หัวเหียงหมอนให้เจ้าหักหอให้เจ้าตั้งหน้าต่อกระทำแต่ความดี ความสุขมีเพียงพอบ่น้อยแรงคำคอยให้เจ้าอยู่สวัสดีชัยตุปวังชัยมังคลา ชัยมหามงคลจัตตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังก็ขาเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเตสีสีสิทธิชัยยาภิลมพมะสวัสดีไมตรีชัยโชค ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพพยาดาเจ้าเท่าจตุโลกบาลทั้งสี่กับทั้งคุดนาคอยู่ปากฟ้าภายบนเจ้าจงพาลีพ้นขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยนาขึ้นสู่เมืองสวรรค์กับทั้งสักกุตนวิเศษภาวนาเจ้าจงเสด็จออกหนีไปแล้ว ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายมีโชคชัยชนะปราบแพ้ผจญมาร ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้อาราธนาเทพพยดาเจ้าทุกหมู่เข้าสู่ฟังธรรมจำศีลบ่ประมาท อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้ปรารถนาต่างต่างกัน บางพองปรารถนาให้หายโรคข้าพยาธิบางพองปรารถนาได้อาราธนาศีลยอดยิ่งหูแจ้งสิ่งของท่าน จงเสด็จย่านขึ้นสู่เมืองฟ้าอวยนาขึ้นสู่เมืองสวรรค์ทุกตนทุกตนทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเทิน